วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพิจารณาลักษณะภายนอกและภายในของหัวใจหมู วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง หัวใจหมู สอง ถุงมือยาง สาม เครื่องมือผ่าตัด สี่ ถาดผ่าตัด ห้า แท่งแก้วคนสาร หก ปากคีบ วิธีการทดลอง วิธีการทดลอง หนึ่ง พิจารณาลักษณะภายนอกและโครงสร้างภายในของหัวใจหมู สอง สังเกตความหนาของผนังหลอดเลือดที่ติดต่อกับหัวใจ ใช้แท่งแก้วหรือนิ้วมือสอดไปตามหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สาม ใช้กรรไกรตัดผนังหลอดเลือดนั้นเข้ามาจนถึงโคนหลอดเลือดและตัดต่อเข้าไปจนถึงผนังห้องหัวใจ สามจุดหนึ่ง สังเกตลักษณะลิ้นของหัวใจที่กั้นระหว่างห้องเอเทรียมและห้องเวนตริเคิล สามจุดสอง ใช้กรรไกรตัดส่วนปลายล่างสุดของหัวใจในช่องเวนตริเคิลให้เป็นช่อง และลองปล่อยให้น้ำไหลตามลิ้นหัวใจ สังเกตว่าลิ้นหัวใจเปิดหรือปิด สี่ ใช้มีดผ่าผนังหัวใจต่อไปจนถึงโคนเลือดเส้นหนึ่ง ใช้แท่งแก้วหรือนิ้วมือสอดไปตามหลอดเลือดที่ติดต่อกับหัวใจห้องนี้ สังเกตลิ้นที่อยู่ในโคนหลอดเลือด ห้า ทำเช่นเดียวกับข้อ สาม และ สี่ กับหลอดเลือดใหญ่อีกเส้นหนึ่ง แล้วผ่าหัวใจตามยาวออกเป็นซีกซ้ายและซีกขวา สังเกตห้องทั้งสี่ภายในหัวใจ หก ใช้เข็มเขี่ยตรงบริเวณที่กั้นภายในหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจห้องเวนตริเคิลซ้ายซึ่งมีสามแฉกเพื่อศึกษาช่องทางที่เลือดจะไปเลี้ยงหัวใจ เจ็ด รายงานสรุปผลการศึกษาโครงสร้างของหัวใจและการหมุนเวียนเลือดภายในหัวใจ ผลการทดลอง จากผลการทดลองพบว่าโครงสร้างของหัวใจหมู หัวใจมีสามชั้น ชั้นนอกมีลักษณะเป็นเยื่อบาง สีใสๆ ชั้นกลางเป็นกล้ามเนื้อหัวใจที่หนา ชั้นในสุดเป็นเยื่อบุภายในผนังของหัวใจ มีการฉีดน้ำเข้าหัวใจห้องบนขวา น้ำผ่านลิ้นหัวใจไตรคัสปิดวาล์วมีลักษณะเป็นสามแผ่น ลิ้นสามแฉกอยู่ทางล่างขวา น้ำผ่านมาหัวใจห้องล่างขวาแล้วส่งมายังปอด หัวใจห้องล่างขวาจะส่งน้ำผ่านลิ้นหัวใจพัลโมนารีเซมิลูนาร์วาล์วไปยังพัลโมนารีอาร์เทอรีรับออกซิเจนที่ปอด จากนั้นส่งเลือดมายังพัลโมนารีเวนแล้วส่งไปยังห้องบนซ้าย ห้องบนซ้ายส่งน้ำไปยังห้องล่างซ้ายผ่านลิ้นหัวใจไบคัสปิดวาล์ว แล้วส่งผ่านลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาร์วาล์วไปยังเอออร์ตาที่มีผนังหนาที่สุด เลือดไปเลี้ยงหัวใจผ่านเส้นเลือดโคโรนารีอาร์เทอรีแล้วส่งไปทั่วร่างกาย อภิปรายผลการทดลอง โครงสร้างหัวใจของหมูมีหัวใจสี่ห้องการทำงานแตกต่างกันทั้งหมดจากการสังเกตปฏิบัติการผ่าหัวใจของหมูสังเกตได้ว่าเมื่อเอาแท่งแก้วสอดเข้าไปในทิศทางการไหลของน้ำจะไหลจากเอเทรียมขวาไปยังหลอดเลือดพัลโมนารีเซมิลูนาไปยังพัลโมนารีอาร์เทอรีไปสู่ปอดและออกจากปอดไปยังพัลโมนารีเวนจากนั้นหัวใจวนซ้ายไปล่างซ้ายผ่านไบคัสปิดออกสู่เอออร์ตามีหัวใจสามชั้นชั้นนอกสุดอีพิคาร์เดียมชั้นกลางคือไมโอคาร์เดียมชั้นนี้จะมีกล้ามเนื้อหัวใจที่หนามีกล้ามเนื้อหัวใจพิเศษเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจมีลักษณะเหนียวชั้นในสุดคือเอนโดคาร์เดียมมาจากคอลลาเจนถ้าหากหัวใจเต้นผิดจังหวะคือภาวะที่คลื่นไฟฟ้าหัวใจทำงานผิดปกติจะส่งผลให้หัวใจเต้นผิดจังหวะช้าหรือเร็วเกินไปทำให้การสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายไม่มีประสิทธิภาพที่ควรคือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ